สิบ ฉายา NBA ที่เท่ที่สุด หนึ่ง Air Jordan ของ Michael Jordan เล่าถึงการ dunk และการกระโดดที่เหมือนลอยได้ของเขา ซึ่งทำให้เขาได้รับฉายานี้และกลายเป็นหนึ่งในนักบาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA สอง Black Mamba โคบี้ได้ตั้งฉายานี้ให้ตัวเองเพื่อสื่อถึงความแม่นยำและดุดันในการเล่น เหมือนงู Black Mamba ที่โจมตีศัตรูด้วยความเร็วและความรุนแรง สาม King James ของลุงแก่ๆเลบรอน เจมส์
LeBron James, LeBron James, LeBron James.
เลบรอนมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยมัธยมว่าเป็นราชาคนใหม่ของวงการบาสและเขาก็ทำได้ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ สี่ Greek Freak ของยานิส อาเตโตคุมโปฉายานี้สื่อถึงความพิเศษของร่างกายของพี่แก ที่ผสมผสานความสูง wingspan ความเร็ว ทักษะ ซึ่งทำให้เขาเป็นนักบาสที่พิเศษอย่างแท้จริง
Come on, man. It is not right. Some
ห้า The Big Fundamental ของทิมดันแคนที่เล่าถึงสไตล์การเล่นที่ไม่เน้นความหวือหวาแต่มีประสิทธิภาพของดันแคนซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทีมสเปอร์มาอย่างยาวนาน หก เชฟเคอร์รี่บอกถึงความสามารถของพี่แกในการยิงที่ไหนก็ได้ และแถมยังเป็นคนที่ยิงสามจนเปลี่ยนแนวทางการเล่นของ NBA ปัจจุบันอีกด้วย เจ็ด The Answer ของ Allen Iverson ที่มีความหมายว่า Iverson เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมใหม่ใน NBA เขาเป็นคำตอบสำหรับแฟน ๆ ที่ต้องการเห็นสไตล์ใหม่ ๆ ในเกม แปด The Joker นิโคลา โยคิช ฉายานี้สะท้อนให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่แปลกและไม่สามารถคาดเดาได้ของโยคิช เขามักเล่นเหมือนเป็น point guard ในร่างของนักบาสตัวสูง แปด The Mailman ของคาร์ล มาโลนหมายถึงคนส่งจดหมายเปรียบเสมือนคาร์ล มาโลนที่ส่งแต้มให้ทีมได้อย่างสม่ำเสมอทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้ทำคะแนนที่น่าเหลือเชื่อที่สุด และยังชอบ สิบสาม อีกด้วย เก้า Uncle Drew ของไคลี เออร์วิงเล่าถึงฉายาที่ได้จากบทบาทการโฆษณาของไครีในเป๊ปซี่ที่เขาปลอมตัวเป็นคนแก่ที่ชื่อ Uncle Drew และโชว์ทักษะเทพในสนามความสามารถในการเลี้ยงบอลและความคิดสร้างสรรค์ของเขาทำให้ฉายานี้ติดหูแฟนๆ สิบ Flash ดเวน เวดฉายานี้มาจากความรวดเร็วและพลังการเข้าทำแต้มของเขา เขามีความว่องไวในการเลี้ยงบอลและตัดเข้าหาห่วงทำให้ฉายานี้เหมาะกับสไตล์การเล่นของเขา